พระเอกสายบู๊ระดับฮอลลีวูดนะครับ โทนี่ จา หรือว่าจา พนม ยีรัมย์ครับ จัดพิธีมหาพุทธา-เทวาภิเษกสร้างวัตถุมงคล พรพระพรหมหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่วัดขนอนตำบลหนองน้ำส้ม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในพิธีครับก็มีทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติมาร่วมงานกันอย่างมากมาย โดยหนุ่มจา พนมนะครับก็มองว่านี่แหละถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นวัฒนธรรมเป็นอัตลักษณ์ของเราเอง เวลาผมไปไหนนะครับไปต่างประเทศก็จะนำเอาพระเครื่องเนี่ยไปให้กับนักแสดงไม่ว่าจะเป็นทั้งวินดีเซลเนี่ยก็เอาไปฝากมาแล้ว หรือว่าดอนนี่เยนที่ประเทศจีนก็เอาไปฝากมาแล้ว หรือแม้กระทั่งเครื่องรางของขลังก็จะไปแจกกับกองถ่ายทำทีมงานในทุกๆกองถ่ายกับทุกคนครับ ล่าสุดพี่แจ็คของเรานะครับก็มีวัตถุมงคลเช่นเดียวกันครับเป็นเหรียญนั่นเอง วันนั้นนะครับก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดแม่ไม้มวยไทยออกไปนั่นก็คือท่าพรหมสี่หน้า ก็จะมีทั้งหน้าพรหมทั้งสี่เป็นเหรียญกลม ข้างหลังก็จะเป็นมวลสารที่เราสอนก็คือท่าช้างครับเป็นการแนะนำท่าช้างบอกว่าเป็นท่าช้างร่ายรำท่าช้างสะบัดหญ้าช้างสะบัดงวงที่จริงมวยไทยเรามีครบเครื่องทั้งอ่อนทั้งแข็งอ่อนนอกแข็งในครบเครื่องสิ่งที่เราทำก็คือความดุดันที่เราเห็นนะครับจากข้างในปลดปล่อยออกมาเป็นความอ่อนหวานก็สามารถทำได้วันนั้นครับมีโอกาสได้พูดคุยกันก็ขอบคุณน้องนะครับที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีสีสันทำให้แฟนๆคนไทยมีความสุขสร้างแรงและก็สร้างกำลังใจให้กับทุกคนทำให้คนไทยแล้วก็รวมถึงแฟนๆนี่นะครับได้เห็นว่าแจ็คสัน หวังเนี่ยเขาเป็นเด็กที่น่ารักมากๆพอเจอเขาก็บอกว่าผมมาชอบดูหนังแอคชั่นมากเลยนะครับเขาก็ยังมีการโชว์คลิปนะครับตีลังกาเขาบอกว่าเขาน่าจะมาเล่นหนังแอคชั่นนะก็มีการทาบทามแต่ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าน้องเขาเนี่ยยังไงเขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้วพื้นฐานของเขามีทั้งเรื่องของการเต้นมันก็เป็น basic ที่มาด้วยกันแล้วก็ยังมีอย่างที่เขาเห็นนะครับทั้งร้องทั้งเต้นการแสดงมันต้องใช้กำลังมันต้องใช้สมาธิอย่างมากไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมันจะมามันต้องมีการฝึกฝนครับเขาก็จะต้องมีครูบาอาจารย์เชื่อว่าแจ็คสัน หวังเองก็ต้องมีครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันครับสิ่งที่ห้อยมาเห็นไหมครับว่ามีเครื่องรางเหมือนกันเราก็เลยถามเข้าไปว่าคืออะไรเขาก็ตอบไปว่าเป็นน้ำเต้าที่คุณแม่ให้มานั่นเองครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ